เฉลิมฉลองกันนะครับในวันนี้ก็คือหลังจากประกวดเสร็จ วันที่ 3 4 5 ที่สวนรถไฟจตุจักรมีลานซีเมนต์อย่างดีนะครับ เราจะสนุกกันแบบยามค่ำคืน สนุกกันแบบบ้านๆเต็มที่ 3 คืนกับระเบียบวาทศิลป์และมิสแกรนด์ไทยแลนด์และนักร้องยืน 3 คนก็คืออิงฟ้า น้องแนนและน้องแป้งโกะ แต่ว่าวันนั้นน้องๆจะปลดปล่อยก็คือน้องจะเป็นศิลปินแล้วทั้ง3คน เพราะฉะนั้นน้องจะร้องเพลงมากขึ้นหลายเพลง และจะไม่เก่งแล้วจะสนุกกับเรา อย่าลืมนะครับ ใครที่ไปไม่ได้ บัตรมีราคาเดียว 599 บาทออนไลน์ได้ 3 คืน ไม่ต้องออกจากกรุ๊ปเลย เหมารวมๆไปเลย โชว์เริ่ม 1 ทุ่มถึงตีหนึ่ง 1 ทุ่มถึงตีหนึ่งทุกคืน 3 4 5 เตรียมรถพยาบาลให้อิงฟ้าแป้งโกะและน้องแนนกันด้วย ขอเสียงปรบมือให้น้องๆหน่อย จัดแน่นจัดเต็มนะครับ 3 วัน 3 คืนฉลองกันแบบนี้ ขอกำลังใจนะครับ ช่วยอุดหนุนนะครับเฟซบุ๊กกลุ่มปิด เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ตอนใกล้ๆตอนจะเริ่มต้นนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์คือค่าใช้จ่ายที่เราเนรมิตอีเวนต์เราไม่ได้ขายโฆษณาอะไรเพราะเราไม่มีเวลา แต่น้องๆอยากเล่น เพราะฉะนั้นเราจัดเต็มนะครับ 300 ชีวิตกับ 3 คนของเราสุดท้ายจะเป็นศิลปินแบบมืออาชีพ ต้องไปให้กำลังใจว่าใช้ชีวิตยังไง กินอะไร ขึ้นเวทีแบบไหน ลมร้อนๆเป็นอย่างไรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งให้กับอิงฟ้า ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องแป้งโกะ มา ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งกับน้องแนน ผมบอกเลยครับ ดูน้องซ้อมมา3คนแล้วปวดหัว แต่ละคนมีดีที่แบบแตกต่าง ดีจริงๆ ไม่ได้แกล้งเฟก นะฮะ อิงฟ้าก็ดีแบบ สตาร์ แบบนักร้อง นะครับ ส่วนแป้งโกะนะครับ ก็ดีแบบ โอ้โห หางเสียงเป็นหมอลำมาก แล้วก็น้องเป็นคนที่ร้องเพลงอ้าปากน้อยแต่เสียงเยอะ นะฮะ ส่วนน้องแนนก็ โอ้โห เหมือนกิน M100 มาสักโหลหนึ่งนะฮะ สนุกมากนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการชมโชว์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ